จากที่หลวงปู่เคยบอกว่าคนที่รู้จักตัวเองครับจะไม่หลงผิดไปตามอำนาจของกิเลสอยากให้หลวงปู่อธิบายว่าทำไมการที่เรารู้จักตัวเองแล้วครับถึงสามารถป้องกันในเรื่องของทั้งการผิดศีลการผิดธรรมอะไรอย่างนี้ได้ครับ
นั่นก็รู้จักตัวเองมันก็คือมีสติไงถ้ามีสติเนี่ยทำเครื่องอุปการะศีลก็คือสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวไง
ครับ
หิริความละอายชั่วโอตปะความเกรงกลัวบาปแล้วก็อินทรีย์สังวรสำรวมสังวรระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือที่มาของคำว่ารู้จักตัวเองทั้งนั้นมันก็เลยรักษาศีลได้แม้ไม่รู้จักว่าศีลข้อไหนชื่ออะไร
ครับ
ไม่รู้ว่ากี่ข้อโดยซ้ำไปก็สามารถรักษาศีลได้โดยการรู้จักตัวเอง เหมือนกับอดีตเนี่ยพราหมณ์อายุเท่าอายุเยอะแล้วมาขอบวชพุทธเจ้าบอกว่าจะบวชได้เหรอรักษาศีลตั้ง227อภิสมาจารย์อีก300พราหมณ์อายุ70กว่าปีนี้ยกนิ้วมาโอ้โห227รักษาวันละข้อตายพอดีตายพระเจ้าค่ะตาย
ครับ
ไม่รอด แล้วอภิสมาจารย์อีก300กว่าข้อโอ้ยไม่ได้ตายพุทธเจ้าบอกไม่ยาก รักษาใจ แล้วจะรักษาใจได้ก็ต้องเริ่มรู้จักตัวเองจึงจะรู้ว่าใจอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วรักษาใจไม่ให้กระเพื่อมตาม
อืม
พราหมณ์บรรลุอรหันต์ บวชแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์เลย
อืม
เห็นป่ะเพราะความรู้จักตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา
ครับ
แต่ปัญหาเวลานี้ก็คือทุกวันนี้มีใครบ้างที่รู้จักตัวเองไม่มีหรอก คุณก็ไม่ได้รู้จักตัวเอง ใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นโอ้โหจะเป็นฝรั่งจ๋าได้อย่างนี้ได้ไงอ้าวจบ คนเขาสหล่อจะสวยนะไปอิจฉาเขา
สาธุครับ